หอยกินหอยไม่ใช่เหรอ กินหอย หอยเฉย
เพิ่นบอกกินดิ เพิ่มไม่ใช่เพิ่มเมาเอาเป็น
เราเอาผ้าปิดหน้าเราอยู่
เอามานี่มาออกทีวี
หน้าเรา
จ้า
เปิดหน้าหน่อยจะได้เห็นหน้า
เปิดได้ยัง
ปลาไหลเผือก
มันบอกคือร้าน
มีมีสามมีแปดมีสามมีเจ็ด สองหาง ดูเอาเด้อ
เข้ามา
เพิ่นปีนขึ้นมาให้พ่อ
มาจากไหน
มาแต่ใช้ไม่ได้ถามเขาจำดิ เบิ่งคักๆอยู่
เบิ่งกันนะเจ้า
ไปกับบ้านนี้เลย
นี่ เป็นเป็นหวยนี่
ชัด
นี่ นี่
คนน่ะ มันน่ะมันเก่งเนี่ย
นี่เบิ่ง เนี่ยนี่น้ำมัน
ไปถามเขาไปเลยต้องเบิ่งตาแทนตามัน
โอ้เพิ่ม สามหาเพราะว่า อำไปทุกคน บอกนี่ได้อผู้ใดชัด
อาเห็นเรียกยังไงไปหาคักๆกันตัวนึง
เนาะ
มันหน้าตามันออกแล้วแม่นละบ่ ลูกกระดานแน่นี่ที่ที่ติดตองถือข้างให้เราละ ขอสุขขอลาภ
หนีบ้านมาแล้วมาอาบบ้านแม่ อยู่ยังไง
มันจะเกาะติดฉันทำให้ครอบครัวคุณแตกแยก มันไม่ใช่คุณคนเดียวนะ ลูกคุณด้วย เพราะฉันเข้าใจว่า เด็กที่พ่อแม่แยกทางกันจะรู้สึกยังไง
มันได้ มันเข้าบ่ได้ มันแหม นะ
เพื่อไม่ให้ลูกสาวฉัน ต้องมีชีวิตเหมือนฉัน
แม่นี่ มีจาน กำลังเตรียมอันนี้
อ๋อสมศรีตายแล้ว
สมศรี
แปดเดียว
เหมือนเทียนเลย
สามห้าเป็นยังวะ
ผิวมันเทียน สัมภาษณ์ก็เลยความเชื่อว่าเป็นอะไรแบบนี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ยายเกิดมาจนอายุเจ็ดสิบห้าแล้วยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่งเห็นนี่แหละ
อ๋อ
เพิ่นก็สิมาให้โชคให้ลาภนั่นล่ะ
อ๋อ
<laughs>
แล้ววันนี้เห็นเป็นเลขหยังล่ะยาย
กะว่าแม่นแปดหกสิ
อ๋อ
อ่า
นี่ก็เป็นสามแปด
สิมาให้โชคให้ลาภอยู่ละมั้งลูกหลานก็มาหลายคนก็สิได้กันเบิดละมั้ง
ครับ
<laughs>
ปลาไหลตัวนี้ลุงแกให้มา เห็นแปลกและสวยงามดีก็ นำมาเลี้ยงไว้คิดว่าน่าจะ ให้โชคให้ลาภแล้วก็มีชาวบ้านมีคนเข้ามา ขอดู แล้วก็มาดูแล้วก็มีได้เลข ได้เลขไปแล้วก็มีมาตีเป็นเลขกัน แต่งวดนี้ที่เห็นนี่ก็ มีเลขสามแปดแล้วก็เลขสามเจ็ด
ย่างบ่มีเวลา